อันดับแรกครับผมเป็นลำถวายคู่เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเกิดมาครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนให้ความรู้วิชาน้อมรำลึกนึกถึงเอาไว้เป็นการบ่ประมาทญาติคุณนะครับพี่น้องเฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่ นะครับและอีกประการหนึ่งก็เพื่ออนุรักษ์เอาไว้เสียงลำและเสียงแคน คือมูลมรดกตกทอดจากปู่ย่าตาทวดของเฮาครับซอยกันอนุรักษ์และส่งเสริมต่อให้วัฒนธรรมอันนี้ สูญเสียไปนะครับกับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพที่อนุรักษ์ซอยกันนะครับมีการมีงานกินฮอดสายยนทองเปลี่ยนกับขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณคุณตาทองพูนคนตาทองพัน นะครับคำนน ผู้เป็นเจ้าภาพใหญ่ ลูกหลานเบิดสุคนนะครับจัดงานให้มือนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอลานอ บัดนี้ละสาธุสาธุให้ผู้ขาบรรลุสองแกงเห็นข้อง ขอยกมือทั้งสองใส่เหนือเกศเก่าคุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือนาผาคุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญาคุณบิดามารดาอุปถัมภ์ปองปลูกสาธุเด้อคุณอาจริยะนันมาช่วยผูกโกหาร ปฏิพันธ์คำก่อนให้มีหิงมีวอนให้มีจรมีเล็ง ยามลำ นา โอ้ย ละนอ พระคุณเอ๋ย เอาพรรษาสามสี่เดือน ง่วยพอได้สอบ แม่นว่าเด้อคำภาษาทุนเด้อขาขอวันท่านนอมสาทุนเด้อขาขอวันท่านนอมจอมไตรไว้กระหม่อมให้มายุนล้อมตนขายานไล่พระปัดไทยโลกอนาถนาโถทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกังสังโฆเจ้าอรหันต์มาซอยว่าลิงลำความมาคอยปองปีนปองมาซอยปองปองปลูกความคิดแนวทางพิไทยปั้นเปไข่แก่จะได้แว่ลงสมสนที่ทางปอง ทางปองเห็นห้องคมถวนม้วนแต่แต่เก่าลางมือนี่ตั้งอ่างอันถึงคุณมือนี่ตั้งอ่างอันถึงคุณเป็นจังบุญใสย้อนได้ซอยโดนความเบาคุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ให้มาซอยเกย่ำขาว่าไปคิดเศรษฐไทยคุณแห่งอาจารย์ขาขอวันวอนหบใส่เนื้อเสียนไหวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ไว้ว่าเหี่ยวสมองเปี่ยวเปี่ยวเก่ง เปี่ยวเก่งให้คนชาเป่งเป่งลือลำไฟลำทุกทุกกำจะต่อยต่ำยอมเขาจาเดี๋ยวเอาซึมส่งให้ลงใจไรยาวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ลำเป็นสามาดังดีตุ่มเดินเสดินและพรกุยยนนอนงามไทยที่เมิดแม่จากคุณทุกกรรมคือต่ำพอกูสอนให้มีวนมีแววมีแววแอวพื้นเดินยองเสียงนั้นเด้อเสียงให้ห้องไปหน้าแม่ดึกมาแห่งติวให้มันจูบจิวจิว จิวจิววันจอยลอยหูซับลูกคู่ลงใส่จังว่าจะมีค่ามีขัดให้หลัดเลี้ยงเสียงตนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสชนวันพ่อยตองสสิโจทย์ทำและแก และแกไปให้ไรทางไม้ทุกขอบคายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบคายฝูงหมู่คนฟังให้จากนางหลงนางทรงยืนซื่อสาธุเด้อให้คือคำตังคำตังคุณนักให้อยู่ทรงให้ปันหงเวินพระเจ้าไพ่พื้นบุญเขาว่าปากบอกให้มีผู้คุณนาอาปากบอกให้มีผู้คุณนาไม่เมตตาสมพรแก่คนทั้งคายใช่หญิงล้วนมวลชนหุ่มแน่ขอให้แลลำจองมองข้าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้บักสายยนให้โอ้ว่าผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวินห่วงปกสัน